การแข่งขัน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
หนึ่งคู่
เหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมเป็นตะกร้อเดี่ยวครับ อั๋นน้อยทีมชาติเจอต้นฟลุกสารคามครับอั๋นน้อยเสิร์ฟก่อนต้นฟลุกเปิดได้ครับ
เปลี่ยนส่ง
คู่นี้แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดีลครับชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทครับ อันเปิดสวยได้เห็นลูกทำเจ้าอันแล้วครับ โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ยังโดนเท้าของน้องต้นฟุกอยู่เลยนะครับจังหวะเตะฝังครับ
กลับมาสู่
แหมไม่กลัวตะกร้อจริงๆครับต้นฟุกครับศูนย์ต่อหนึ่ง
เวทีเดิม ขอบคุณครับ ขอ ขอนะศูนย์ต่อหนึ่ง
นี่แหละครับตัวยกทีมชาติไทยมือสองรองจากโน้ตภัทรพงศ์ครับ
ตะกร้อออก หนึ่งต่อศูนย์ ตะกร้อออก
ต้นฟุกรู้จักอันโคราชหรือเปล่าอันไหนอีกเนาะเดี๋ยวถามให้ครับ โอ้โหลูกนี้ต้นฟุกเตะฉีกดีครับ ต้นฟุกเสิร์ฟไล่ซ้ายไม่ข้ามครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับอันน้อยเสิร์ฟ ต้นฟุกเปิดมีเซครับแต่ยังอยู่ โอ้โหกระโดดปาดดีครับ ต้นฟุกเสิร์ฟไล่ซ้ายอันเปิดสวยลากไป อืมกระโดดเหยียบดีครับ
เปลี่ยนส่ง ศูนย์
บรรดาเซียนเรียกจับคำใหญ่ครับสองหมื่นสี่หมื่นครับ
ตะกร้อออก
เล่นฝั่งอันน้อยครับเหมือไหนเหมือกันแล้วครับตอนนี้ครับ
เปลี่ยนส่งครับแต้มหนึ่ง
ภาพไม่ชัดอีกแล้วครับ เออ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับตอนนี้ครับ
เปลี่ยนส่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ ต้นฟุกเสิร์ฟยอดอันเปิดหลังเท้าได้ครับลากไปทำไงครับ โอ้โหเกือบติดเกี่ยวต้นฟุกครับ เป็นบางช่วงครับภาพไม่ชัด
ต่อหนึ่ง
อาจจะอยู่ในโดมแล้วครับ
ตะกร้อเสียเปลี่ยนส่ง
อาจจะเป็นเพราะอยู่ในโดมครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับอันน้อยเสิร์ฟ ต้นฟุกเปิดสวยลากมา อุ้ยอันน้อยเกือบเกี่ยวหลังเท้าอยู่ครับ แต้มหนึ่งต่อศูนย์ครับต้นฟุกเสิร์ฟ อันเปิดสวยครับ ลากไปเหยียบคืน แหม ถือว่าข้อเท้าดีมากครับเจ้าอันน้อยครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับอันน้อยเสิร์ฟไล่ซ้ายต้นฟุกเปิดสวยครับ ต้นฟุกเตะฉีกดีครับ โรงแรมปฏิพัฒน์ชัดเจนครับโอเคครับว่างๆพาพี่ไปด้วยครับ เอาอันน้อยทำไร โอ้ อันน้อยโชว์เก่าครับลูกนี้ครับต้นฟุกไม่ตกใจครับ ออดมวยสดอย่างต้นฟุกด้วยครับ
แต้มสอง ต่อศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ อันเปิดแตก ยังอยู่ครับ
เค
โอ้โดนหลังคาโดมด้านบนครับถือว่าเสียครับ
สารคามได้แต้ม รับแต้มสามต่อศูนย์
ต้นฟุกสารคามเสิร์ฟสามต่อศูนย์เสิร์ฟยอด อันต้องหนักหน่วงแล้วครับ ต้องหนักหน่วงแล้วครับ เหยาะแยะไม่ได้แล้วครับเจ้าอันครับ
ต่อสาม
ศูนย์ต่อสามครับ ต้นฟุกเปิดสวยโอ้อย่างนี้ขมปีดิครับ ต้นฟุกนี้รับลูกแรกยังไม่มีลูกจังหวะดิ้นให้เห็นเลยครับ
ความเก๋าจะหมดสดลงหรือไม่เดี๋ยวรู้เรื่องนะเกมนี้ครับพร้อม
จับลูกแรกสวยๆทุกลูกครับ
แต้มสามต่อศูนย์
สามต่อศูนย์ครับต้นฟุกเสิร์ฟอันเปิดสวยลากไป หัวดีจริงๆครับ
เปลี่ยนทรง
ศูนย์ต่อสามครับอันน้อยเสิร์ฟ เสิร์ฟยอดต้นฟุกเปิดหลังเท้าสวยงามครับ โอ้โห
เปลี่ยนทรง
เนี่ยดูครับจังหวะเปิดลูกแรกของเจ้าต้นฟุกนี่ถือว่าเปิดได้สวยงามมากครับ
ใน
ตลาดหุ้นยังไม่นิ่งครับ ตอนนี้ราคาเหมือนต้นฟุกเป็นต่อเกือบเท่าตัวแล้วครับ
สาม ต่อศูนย์
แต้มสามต่อศูนย์ครับ ต้นฟุกเสิร์ฟออกครับ
เปลี่ยนทรง
ศูนย์ต่อสามครับอันน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ต้นฟุกเปิดมีเซนิดหน่อยครับแต่ยังลากสวยครับ เอาอย่างอยู่ต้นฟุกบอกเถียงใช่ไหมเอา โอ้ยอย่างนี้ก็ขมปีดีครับ แต้มแรกมาแล้วครับอันน้อยครับ หนึ่งต่อสามครับอันน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
สอง หนึ่งต่อสาม
ต้นฟุกเปิดสวยลากมา กระโดดปาดดีครับ สามต่อหนึ่งครับต้นฟุกเสิร์ฟไล่ขวาอันน้อยเปิดสวย ลากไปต้อง sunback แล้วครับ อุ้ยมี sunback ให้เห็นเหมือนกันครับ
เปลี่ยนทรง
แต่เสียงตบมือกันลั่นสนามครับ
ห่างหายจากเวต่อสาม
แต้ม หนึ่งต่อสามครับอันน้อยเสิร์ฟไล่ซ้ายต้นฟุกเปิดสวย ลากมาเหยียบติดเกี่ยวโดนตัวครับ
เสีย แต้มสามต่อหนึ่ง
แต้มสามต่อหนึ่งครับอันน้อยเออต้นฟุกเสิร์ฟครับ
ตะกร้อออก
ลูกออกครับ หนึ่งต่อสามครับ อันน้อยทีมชาติเสิร์ฟ ลูกออกครับ
เปลี่ยนทรง
สามต่อหนึ่งครับต้นฟุกสารคามเสิร์ฟ อ่านเปิดซ้ายยกไปเตะไปไหนครับอืม
เปลี่ยนทรง
เตะอย่างนี้หมดสิทธิ์รับครับ ต้นฟลุกเปิดยังอยู่ โอ้ซันแบ็กฉีกได้สวยงามครับ
เจ็ดสอง
แต้มสามต่อหนึ่งครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ อ้าว โอ้โหลูกนี้อันน้อยแตกครับ หลงทางครับ จังหวะยึกไปทางด้านซ้ายแล้วครับ ต้นฟลุกเสิร์ฟไล่ซ้ายอันเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ต้องล็อกร้อยแล้วครับเอ้า
ต้นฮกสารคามได้แต้ม
อันน้อยเตะติดเน็ตครับ
ห้าต่อหนึ่ง
ห้าต่อหนึ่งครับ โอ้โห ต้นฟลุกเสิร์ฟกินตัวยกทีมชาติครับ ต่อหนึ่งครับ อันน้อย โอ้ยอย่างนี้ก็ขมปีโอ้โห จะเหลือแล้วครับยกล้นแบบนี้ครับ ต่อไม่ไหวแล้วครับราคาต่อแพงเกินครับ ยอมฝังอย่างเดียวแล้วล่ะครับตอนนี้ครับ ต้นฟลุกเปิดสวยยกไป โอ้โหเล่นสบายแล้วครับตอนนี้ครับ ผมผมจับมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับคุยกันข้างนอกกับเพื่อนที่สนามครับ ต้องยอมรับว่าน้องเสิร์ฟดีครับ
หนึ่งต่อเจ็ด
หนึ่งต่อเจ็ด โอ้เสิร์ฟง่ายไปครับ ต้นฟลุก เอาเตะไม่โดนครับ
อันน้อยราชานิพันธ์ได้แต่
สองต่อเจ็ดครับ ค่อยๆไล่มาครับเอามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
อันน้อยราชานิพันธ์ได้แต่
<laughs> มาแล้วครับแอดมินเริ่มมีรอยยิ้มที่มุมปากมาหน่อยนึงแล้วครับ น้อยเสิร์ฟไล่สายที่เดิมต้นฟลุกเปิดสวยลากไปข้ามปาดแน่นอนครับ โอ้โหยังกระโดดปาดได้ดีครับ
นะผู้นี้
เจ็ดต่อสามครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ
แต้มเจ็ดต่อสาม
อ่าน้อยเปิดสวยลากมาทำไง อืมยังเหยียบได้ดีครับ สวัสดีคุณพิมลาด้วยครับเกมยังไม่จบยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นอ๋อผมก็หวังอย่างนั้นแหละครับ โอ้ยอันน้อยเกี่ยวไม่อยู่ครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดต่อสามครับดูเกมครับอย่าไปดูคนกินครับ <laughs> อันน้อยลากมา โอ้ยอย่างนี้ก็ ขมปีดิครับ
อันน้อยรถตะข่าย
เจ้าอันฟาวเน็ตครับ
น้องต้นฟุกสารคามได้แต่
แปดต่อสามครับ อันเปิดหลังเท้ายกซันแบ็กแล้วครับโอ้ย นึกว่าจะยกซันแบ็กครับ แม้สอดตัวเตะยังกับบอลน้อยบ้านบักขามครับลูกนี้ อยากกินลูกชิ้นน้ำอายเพิ่น
เปลี่ยนทรง ต่อสาม
แปดต่อสามครับต้นฟลุกเสิร์ฟ อ่านน้อยเปิดซ้ายสวยครับยกมา โอ้ย
เปลี่ยนทรงครับ
ผมเห็นลูกเหยียบเจ้าอันน้อยนะครับ ผมบอกเลยครับ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับที่เตะเดี่ยวแล้วจะมายืนเหยียบแบบนี้ครับ เกมมันจะเป็นคล้ายๆเจ้าบอลน้อยกับเจ้านิกพุทธบูชาเดี่ยวกันครับ
พร้อม ต่อแปด
ต้นเกมอาจจะเขาอาจจะยังรับไม่ได้ครับแต่ปลายเกมนี้
เปลี่ยนทรง
ถ้าจับทางลูกเหยียบถูกแล้วมีสิทธิ์โดนเกี่ยวค่อนข้างเยอะครับ ลูกทำต้องเด็ดขาดกว่านี้ครับอันน้อยครับ แปดต่อสามครับต้นฟลุกเสิร์ฟ ลูกออกครับ
ตะกร้อออก
ผมบอกเลยว่าจังหวะที่เจ้านิกพุทธบูชาเดี่ยวแพ้เจ้าบอลน้อยเนี่ย
พร้อม
เพราะโดนติดเพราะโดนยืนเหยียบครับ
ตะกร้อออก
แล้วติดเกี่ยวเจ้าบอลครับ พื้นระดับบอลน้อยบ้านบักขามต้องขึ้นเตะใส่อย่างเดียวครับ ยืนเหยียบไม่ได้ครับ ต่อสามครับ
พร้อมนะครับแปด ต่อสาม
ต้นฟลุกเสิร์ฟอ่านเปิดสวย ลากมา ยืนเหยียบ
สามต่อแปด
สามต่อแปดครับอันน้อยเสิร์ฟ เอายังอยู่ครับอย่างนี้ก็ ขมปีเอาติดเกี่ยว โอ้ย อันน้อย
เปลี่ยนทรง
จังหวะจะเป็นแต้มทำไม่ได้ครับ
แปด ต่อสาม
แปดต่อสามครับต้นฟลุกสารคามเสิร์ฟ อ่านเปิดหัวสวยงามครับยกมา ต้องอัดแรงแล้วครับ อมมืดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ไพ่ตองหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับหน้านิ่งมากครับเอาอันเกี่ยวได้ครับ อย่างนี้ก็ขมปีโอ้ อะไรครับเจ้าอันครับ จังหวะจะเป็นแต้มสองครั้งครับทำไม่ได้ครับ ต้นฟุกนิ่งมากครับใช่ครับ หืมอันยังโดดเขี่ยได้ดีครับ
ครับ สาม
สามต่อแปดครับ อันน้อยเสิร์ฟไล่ซ้ายลูกออกครับ ใช่ป่าดุลหรือเปล่าครับครับคนอุมลครับ อันน้อยแตก ยังอยู่ ต้นฟุกยังอยู่โอ้ไม่ทันเลยครับ
เปลี่ยนทรง
แต่โชคดีครับอันน้อยครับกองเชียร์หลบให้ครับ
นักกีฬาโดนแท่นกรรมการไม่เป็นไรนะครับเอากติกานี้เลยนะจะฟาวแค่เสากระเน็ตนะครับ สามต่อแปด
พี่อันทำไมแกไม่ค่อยขึ้นเตะเลย แต่ผมว่าแกคอนอัน control ลูกค่อนข้างยากครับ
ก็ดี
คือต้องยอมรับว่าจังหวะลูกเสิร์ฟของเจ้าต้นฟุกนี่ถือว่าเสิร์ฟได้ดีครับ
พร้อม
แต่ว่าจังหวะลูกสองนี่ control มาจังหวะเตะค่อนข้างยากครับ เนี่ยครับ ยังอยู่ครับ เนี่ยครับสังเกตดูครับอันน้อยเปิดลูกแรกคือมันอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายครับ จังหวะ control เพื่อมาจะจะเข้ามาในวงเตะค่อนข้างยากครับ นี่กดดันอันน้อยได้พอสมควรเลยครับ ฟลุกเปิดสวยครับ เตะแล้วครับตีบเกี่ยวเอ้าโอ้ยพลิกเน็ตออกครับ
ตะกร้อออก
มินยังพอได้ลุ้นอยู่ครับ ต้นฟุกเสิร์ฟออกไปเยอะครับ
ตะกร้อออก แต้มสาม
ต้นฟุกเตะบ่อยนิ่งมากใช่ครับน้องนิ่งจริงๆครับดูครับขนาดยึกตัวไปข้างซ้ายแล้วนะครับ เอามาแล้วครับอันน้อยต้องเตะแล้วครับ เอาจนได้ครับ
ได้แต้ม
ลูกทำต้องเด็ดขาดแบบนี้ครับอันน้อยครับ ไล่ขึ้นมาเป็นสี่ต่อแปดแล้วครับ คู่นี้แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีเดียวครับชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่หนึ่งแสนบาทครับสี่ต่อแปดต้นฟุกเปิด โอ้โหต้นฟุก เตะดีครับเด็ดขาดมากครับ
เปลี่ยนส่ง ตะกร้อออก
คู่ที่แล้วบุรีรัมย์ชนะนะครับ โอ้โหต้นฟุกเตะดีครับ
เปลี่ยนส่งครับ
แปดต่อสี่ครับต้นฟุกสารคามเสิร์ฟ เอา โอ้กว่าจะได้แต้มแต่ละลูกครับ บทจะเสียแต้มเสียง่ายๆครับอันน้อยครับ
หนึ่งคะแนนจาก ต่อสี่
เก้าต่อสี่อยู่ไม่ได้แล้วครับแอดมินตอนนี้ครับ ลูกออกครับ
ตะกร้อออก
โอ้ลูกนี้เจ้าอันเสิร์ฟไม่ข้ามครับผิดพลาดไปเยอะครับ ที่ผมไม่เล่นฝั่งไหนแน่นอนครับ อันเปิดไม่ดีครับ โอ้แตะหยอดเบาๆครับ
เปลี่ยนส่งครับ สี่ต่อเก้า
สี่ต่อเก้าครับแอดมีเมียคนเดียวครับ โอ้ยอันเกี่ยวไม่อยู่ครับ
เปลี่ยน
โอ้อันน้อยลากมาเหยียบตินเน็ตครับ
ได้แต้ม
อันน้อยเปิดสวยครับลากมาต้องเตะครับ ต้องเตะอย่างนี้ครับ สี่ต่อสิบครับ หัวจิตหัวใจต้องดีครับอันน้อยครับโอ้โห
เปลี่ยน
ต้นฟุกลากไปข้างหน้าขึ้นเตะเลยครับ ใช่เบื่อจริง อันน้อยเปิดสวยลากมาต้องเตะครับ ลูกดี
ตะกร้อดี เปลี่ยนทรง สี่ต่อสิบ
จะทำให้แอดเสียเงินเปล่าครับสงครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารครับต้นฟุกเตะ อืมอันก็ยังเกี่ยวไม่อยู่เหมือนเดิมครับ
นะครับ
แพ้ชนะคือเกมกีฬาครับ
สิบต่อสี่
สิบต่อสี่ครับ ต้นฟุกเสิร์ฟยอดอัน โอ้ต้นฟุกเสิร์ฟกินเจ้าอันหลายลูกเลยครับ
สิบเอ็ดต่อสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ครับต้นฟุกสารคามเสิร์ฟ โอ้ยพิงเน็ตออกครับ
เปลี่ยนทรง
สี่ต่อสิบเอ็ดครับอันน้อยเสิร์ฟลูกออกครับ
ตะกร้อออกสิบเอ็ดต่อสี่
ได้ค่ะ หนูก็ไม่มีเหมือนกันค่ะป๊า
สี่ต่อสิบเอ็ด
เอาอันน้อยได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ
อัน ก็ยังมีเสียงปลุกเร้าจากกองเชียร์จากทีมทบนะครับ
พื้นแน่นแต่ลูกเสิร์ฟไม่มี ก็เอาชัยชนะยากแต่คุณกบนี้คุณเล่นต้นฟุกไว้ใช่ไหมครับคุณกบครับ แอดเอาเมียไปด้วยไหมครับโอ้ยผมไม่อยากเอาเมียมาหรอกครับแต่เมียมากับผมตลอดเลยครับ
เป็นใจอยู่ที่สิบสามแต้มไม่มีเดียวนะพร้อมครับสิบเอ็ดต่อห้า
สิบเอ็ดต่อห้าครับต้นฟุกสารคามเสิร์ฟ ต้นฟุกเสิร์ฟออกไปเยอะครับ อันน้อยเสิร์ฟมาต้นฟุกเปิดสวย ยกขึ้นเตะแน่นอนครับโอ้โหฝั่งหน้าเน็ตครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับต้นฟุกสารคามเสิร์ฟ อ่านเปิดซ้าย ลากมาทำไง โอ้เตะออกครับ ออกไปเยอะครับ
ต้นฟุกสารคามได้แต่
เหลือแต้มเดียวเกมแล้วครับ
แมตช์พอยต์ข้อที่หนึ่งครับแต้มเกมสิบสองต่อห้า
สิบสองต่อห้าครับ อ่านน้อยเปิดสวยยังล็อกหรือเปล่าล็อกอยู่หรือเปล่า ยังล็อกไว้ได้ครับ
เปลี่ยนทรง
ห้าต่อสิบสองครับต้นฟุกเปิดสวย แต่ดูจากการจับลูกแรกของต้นฟุกและเจ้าอันเนี่ยต้นฟุกออกลูกแรกได้ดีกว่าครับ สิบสองต่อห้าครับต้นฟุกเสิร์ฟ อ่านเปิดสวยลากมา
เปลี่ยนทรง
เตะดีครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้ดูจังหวะเตะเจ้าต้นฟุกครับ ต้นฟุกสารคามเสิร์ฟครับปิดฉากเลยหรือเปล่าอ่านเปิดสวยลากมา เนี่ยครับมาลากขึ้นเตะเอา ตอนปลายเกมครับ
ห้าต่อสิบสอง
ห้าต่อสิบสองครับโอ้ยอันน้อยเสิร์ฟพลาดไปเยอะครับ
ห้า
สิบสองต่อห้าครับต้นฟลุกสารคามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ต้นฟลุกเสิร์ฟไปอันเปิดสวย ลากมาเตะ โอ้เตะติดเนตครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสรุปผลการแข่งขันครับ
ขอบคุณนักกีฬา
ต้นฟลุกสารคามเอาชนะ
นะ
อันน้อยทีมชาติไทยครับ
ขอบคุณที่เข้าร่วมเกมการ
ด้วยสกอร์ สิบสามต่อห้า ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬานะขอบคุณทีมงานสารคามนะครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ